อ่านี่ก็เป็นอีกบูธหนึ่งนะคะ ตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านสองคนรูปหล่อและคนสวยอ่าแนะนำตัวเองหน่อยค่ะคุณ
ค่ะ โอลิฟค่ะ
คุณโอลีฟนะคะ แล้วก็
ทะเลศครับ เอครับ เรียกเอ
คุณเอ คุณโอลีฟคุณเอสองคนนี้เป็นอะไรกัน
ก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เป็นเพื่อนกันโอเคต้องถามไงเพราะว่าเดี๋ยวคนไม่เข้าใจ
ค่ะค่ะค่ะ เป็นเพื่อนกัน เป็นเพื่อนกัน
<laughs> เป็นเพื่อนกันนะ คุณโอลีฟอยู่ที่แวนคูเวอร์มานานแค่ไหนละ
ก็ประมาณ สองพันเก้า ก็ประมาณ สิบสี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
สิบสี่สิบห้าปีมาย้ายมาที่นี่มากับครอบครัวหรือว่ามาทำงาน
อ่า พอดีแต่งงานกับแฟนเป็นแคนา
แฟนเป็นคน Canadian อ๋ออ่ะแล้วคุณเอล่ะ
Canadian ค่ะ
อ่าผมมา สองพันเก้า เหมือนกันก็มาทำงานครับ working permit เป็นกุ๊กเป็นเชฟครับ
อ๋อ เป็นเชฟอ่ะเพราะฉะนั้นก็มีหลาย ๆ คนที่ดูรายการเราอยู่แล้วก็สนใจอยากจะมาใช้ชีวิตในต่างประเทศอย่างเงี้ย ความยากง่าย อันนี้มาในฐานะคู่ครองคู่ชีวิต
ใช่
ก็ทำตามขั้นตอนประสบการณ์ แต่อันนี้มาในลักษณะหางานมา
ใช่
ครับ
มีนายหน้ามีคนพามาไหม
อ่าพอดีผม apply มาจากเพื่อนครับ ส่งเอกสารมาแล้วก็ apply แล้วก็พอดีได้สัมภาษณ์กับเจ้าของร้าน แล้วก็เขาก็โทรสัมภาษณ์แล้วก็เขาก็ทำเรื่องให้ครับผม
อ๋อ อันนี้เขาได้งานแล้วก็มาเป็นแบบมี work permit เพราะฉะนั้นคนที่อยากจะมาทำงานที่แวนคูเวอร์เนี่ยก็ลองลองถามกันเข้ามาได้นะคะ ดี เอ็ม ได้ว่าเออแบบอยากจะมาเป็นเชฟ อยากจะมาเปิดร้านหรืออะไรเงี้ยความยากง่ายมันเป็นยังไง ของคุณโอลิฟเนี่ย เป็นเพราะครอบครัวมาอยู่มีลูกไหมคะ
ค่ะ มีค่ะ หนึ่ง คนค่ะ
อ๋อ มีลูกถามเรื่องการศึกษานิดนึง เขาบอกว่าที่แคนาดาเนี่ยเขาจะช่วยให้คนเด็กๆเนี่ยได้เรียนหนังสือได้ง่าย
ค่ะ
เป็นเหตุผลหนึ่งหรือเปล่า
ใช่ อ่า ก็เป็นเหตุผลหนึ่งเหมือนกันน่ะค่ะ เพราะว่าอยู่ ที่นี่เหมือนกับว่าทุกคนก็คือถ้าย้ายมาก็สามารถเข้าเรียนได้ฟรีจนถึงอายุ สิบแปด
เด็กๆเนาะก็จะมีอนาคตทางการศึกษาที่ค่อนข้างแข็งแรงหน่อยแล้วมี
เด็ก ๆค่ะ ใช่ ใช่
plan ว่าจะย้ายกลับเมืองไทยหรือว่าจะอยู่ที่นี่
คิดว่าไม่อะค่ะ เพราะว่าหมายถึงว่าสามีเป็น
ไม่รักเมืองไทยแล้วเหรอ
รัก รักค่ะ รัก แต่หมายถึงว่าก็กลับบ้านทุกปี แต่ว่าหมายถึงว่า อ่า เพราะว่าสามีเป็น Canadian ถ้าไปก็อาจจะแบบว่าถ้าเกษียณก็อาจจะไปแบบ
<laughs> ฮะ อยู่ทางนู้นบ้าง
ช่วงบ้างทางนี้บ้าง ก็ไม่ถึงกับว่าแบบ
เวลาหนีหนาวก็ไปอยู่ทางนู้น
ค่ะเพราะว่าสามีคงจะแบบ อาจจะทนอากาศร้อนไม่ไหวแต่อย่างโอลิฟก็คืออยู่ได้
อืม
อะไร
เราก็แต่เมืองไทยก็ร้อนจัดมากนะตอนนี้
ใช่ค่ะ
<laughs> เรามันไม่ใช่กระแดะนะ แต่ว่าเราอยู่ที่นี่ร่างกายเรามันชินกับอากาศเย็นมากกว่าเนาะแล้วคุณเอล่ะ มี plan ยังไงบ้าง
ก็ซื้อบ้านที่นี่แล้วก็เลยคิดว่าคงยังไม่กลับ
อ่าเห็นไหม อยู่จนมีอนาคตซื้อบ้านได้แล้ว เพราะฉะนั้นคนที่ดูรายการเราอยู่นะคะ ถ้าสนใจอยากจะมาใช้ชีวิตที่แคนาดา ลอง ดี เอ็ม ถามข้อมูลมาก็ได้ เดี๋ยวเราให้คุณเอช่วยตอบให้ว่ามันยากง่ายอยู่แล้วมันต้อง plan ชีวิตยังไง มันต้องดิ้นรนขนาดไหน เพราะว่าคนในอยากออกคนนอกอยากเข้าเยอะ คนจะมองการมาใช้ชีวิตต่างประเทศเนี่ยเป็นเรื่องสวยงาม จริง ๆ มันก็มีมุม dark dark ที่เหนื่อยๆก็มีเนาะโอเค วันนี้มาออกร้านที่วัดพุทธขายอะไรบ้าง
จริงๆแล้วผมขายอ่ากะหรี่ปั๊บครับมีสี่ไส้ครับมี
อันนี้ทำเอง
ทำเองครับผม
อ่าเห็นไหม
วีแกนแล้วก็มีเผือกมีถั่วแล้วก็มีไก่ครับผม
อ่า คนมีฝีมืออยู่ที่นี่ไม่อดตายค่ะ ขยันหน่อยขยันหน่อย โอเค ก็ยังไงขอให้บุญกุศลหนุนนำวันนี้มาร่วมงานกับวัดเราเนาะขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ